ค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะ เอื้อยเขียวพารวยนะคะ channel เนาะนะคะท่านผู้ชม สูตรหวยลาวนะคะ เข้าวิ่ง9รูดข้าวนะคะ สรุปโค้งสุดท้ายเขา9669นะคะ เจาะ นะคะ ตอนนี้ก็มาชมสูตรคำนวณหวยสักก่อนเด้อนะคะท่านผู้ชมก่อนจะไปตามหาเซียนนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะท่านผู้ชมนะคะแล้วก็ต้องงวดวันที่24เนาะนะคะเนี่ย โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมนะคะท่านผู้ชมนะคะแนวทางเนาะงวดที่แล้วนะคะ งวดวันที่22นะคะบ่ได้เข่าตัวนี้เนาะนะคะ แต่ว่าไปเข่าตัว นี่นะคะท่านผู้ชมส่วนเลขแอดนะคะ เขาวิ่งเก้าตัวเดียวนะคะ รูดเก้าเนาะนะคะ อันนี้ อันตอนนี้ยังไม่ทันได้ไปตามหาเซียนเด่นวิ่ง9นะคะแอดนี่มาสรุปนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ เจาะ6996นะคะท่านผู้ชมเข่า ตัวสรุปหวยโค้งสุดท้ายรอรุนนะคะ เลข สูตรตมิดพอแห้งเด่น6นะคะ สูตรของเซียนใบเด่น9ของแอดก็เด่น9ก็ได้เอาเลขเซียนมาจับใส่กันเข่าสิหางวดติดนะคะท่านผู้ชม แอดมินก็ได้มาเจาะ6996นะคะ งวดก่อนนี่ก็เลขเด่นเซียนมาประกบกันนะคะท่านผู้ชมเข่านะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวงวดนี้แอดก็จะไปตามหา เซียนนะคะ จากสายๆจากหน่อยนะคะท่านผู้ชมเนาะตามหาเลขเด่นจะมาสรุปโค้งสุดท้ายอีกทีนึงเด้อนะคะ ตีตารางเลขก่อนนะคะ เรียกง่ายๆสบายๆนะคะ ส่วนเลขเด่นนะคะสำหรับงวดนี้มี8นะคะ วงกลมไปก่อนนะคะ คือเด่นสุดๆนะคะ มี7นะคะ มี 4 มี 0นี่นะคะท่านผู้ชมนะคะเลขเด่นสำหรับงวดนี้นะคะ
เขียวตองตองนี่อยู่
เด่น8ได้8นะคะ เด่น8ก็จะมากับจับคู่
อ่าดู
เลขเด่นนะคะเลข เด่นวิ่งเนาะนะคะ เดี๋ยวจะไปตามหาเซียนอีกนะคะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าเด่น8รอง นะคะตัวรองก่อนนะคะ เด่น8นะคะลอง4ก่อนนะคะโอ้ยลอง7เนาะว่าผิดอุ้ย เด่น8รอง4ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาประกบคู่ใหม่นะคะท่านผู้ชมเนาะนะคะ เด่น8
กวดเงี้ยนก่อนเขียว
เด่น8นะคะรอง7เนาะนะคะ
กวดทั้งเงี้ยนให้เขาก่อน
เด่น8รอง7วันนี้แอดมินก็จะจับคู่ก่อนนะจับคู่ให้8คู่เด่นนะคะเนาะ สำหรับ ตัวเลขนะคะท่านผู้ชมเนาะงวดนี้เด่นสุดๆก็คือ58นะคะ 87นะคะ48 08นะคะ เด่นวิ่งนะคะท่านผู้ชมเด่น8รอง4นะ เกิดถ้าเจาะนะคะแอดมินก็ไป วิเคราะห์ซะก่อนนะคะเดี๋ยวรอโค้งสุดท้ายอีกทีหนึ่งเนาะนะคะท่านผู้ชมแต่แอดมินก็ งวดนี้ สูตรคำนวณออกมาได้8นะคะงวดก่อนได้เก้าเนาะนะคะจะไปเข้ากับเลขเซียนแต่ละคนบ่นะคะท่านผู้ชม ไปพิจารณาคัดกรองมึงสุกันเด้อนะคะท่านผู้ชมค่ะ นะคะ54เนาะ54นะคะ75นะคะ54 75แอดมินก็จับอยู่ในตัวเลขนี่เนาะนะคะ ในตารางนะคะ สำหรับตัวเลขถ้าเกิดท่านผู้ชมจะรูดวิ่งนะท่านผู้ชมวิ่ง8รูด8เนาะนะคะสำหรับตัวเด่นของงวดนี้เนาะวิ่ง8รูด8ตัวเดียวโคโรนะคะท่านผู้ชมตัวรองก็คือ7อันนี้เห็นเป็นแบบคือ4นะคะ4นี่ก็คือรองลงมานะคะท่านผู้ชมเขาก็จะมาจับประกบคู่กันนะคะ สำหรับแนวทางนะคะงวดวันที่24นะคะ ตรงกับวันพุธนะคะ เนาะนะคะท่านผู้ชม ก็พิจารณาคัดกรองมันดีๆสักก่อนนะคะท่านผู้ชม7นะคะเท่ากับอะไรมา70เนาะนะคะท่านผู้ชม70นะคะ70 74ส่วนมากสถิติหวยนะคะสำหรับออกวันพุธที่ย้อนขึ้นไปอีกจักหน่อยนะคะ8กระแลนอยู่นะคะท่านผู้ชมรองลงมาก็คือ7นะคะ7กับมี8มี7มี4นะคะ3ตัวนี้นะคะท่านผู้ชม แต่ว่าไปย้อนสถิตินี่ก็เข้าดีเด้ท่านผู้ชมเนาะเข้าไปย้อนสำหรับวันพุธเด้ ว่างหันแอดมินไปย้อนสำหรับวันจันทร์นี่เก้าแลนเนาะนะคะ อันงวดนี้8กะแลนอยู่นะคะแต่ว่าก็จะมาตรงกับสูตรบอเนาะนะคะท่านผู้ชมแอดมินก็วิเคราะห์หวยไปนํนะคะ สำหรับเด็กก็มี74นะคะ อีกหนึ่งคู่เด่นเนาะ ออกมาก็จะได้อยู่8คู่เด่นนะคะท่านผู้ชม นะคะ สำหรับถ้าเราจะเกิดจะวิ่งรูดโอ้เลขขึ้นหลายตัวเห็นท่านผู้ชมหันแอดมินก็เจาะให้เขานะคะเจาะบางเทีก็เขาก็หลุดเนาะนะคะท่านผู้ชมนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะเจาะ ไปก่อนนะคะ ที่เลข8778เนาะนะคะ 458 487นะคะ เด่นสุดๆงวดนี้แอดมินก็จะเจาะให้อยู่4คู่เด่นเท่ากันนะคะท่านผู้ชม ที่87นะคะ87นะคะแล้วก็48นะคะ4คู่เด่นนี่นะท่านผู้ชม4หากับหา8เนาะนะคะ เพราะว่ามันอันเด่น8นะคะ ส่วน75 70 74นะคะ08อันนี้คือตัวรองนะคะท่านผู้ชมโอ้ยเลขก็สมาหลายตัวแท้ท่านผู้ชมเขาก็เจาะเน้นๆไปเลยนะคะ8778นะคะ เนาะเด่น8รองที่มา4478เนาะเลข3ตัวนะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นแนวทางอีก สำหรับ3ตัวเนาะ4นะคะ487นี่นะคะ ถ้าเกิดท่านผู้ชม0ก็จะมี70 08นะคะ04เอ้ยแอดมินเขาบริจับ04เนาะนะคะท่านผู้ชม04 05ประมาณนี้ก็ได้นะคะจับเวียนไปหนึ่งเวียนมาเนาะนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเด่นสุดๆนะคะแอดมินจะกากบาลให้ก่อนเลยนะคะ8778นะคะ นี่ก็มา5445 3คู่เด่นเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม5885นะคะ4554เนาะนะคะ สำหรับเลขเด่นในงวดวันที่24นะคะท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็ตัวเลข3ตัวนะคะก็มี458เนาะ487นะคะ487นะคะเด่น8 8 9โอ้8778นะคะ นะคะสำหรับตัวเลข แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางนะคะเลขเด่น ของแอดนี่ส่วนมากกับเขาตลอดนะคะ ก็คือวิ่ง ลูดตัวเดียวนี่กับเขาดีมาตลอดนะคะงวดนี้8ตัวเดียวนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะไปหาเหล็กเสี้ยนนะคะมาประกบคู่อีกนะคะโค้งสุดท้ายเนาะนะคะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนานะคะท่านผู้ชมเนาะนะคะ แต่ว่าชอบส่วนตัวเอ็นมินมัก48เลยท่านผู้ชม4884อีกคู่หนึ่ง ก็เป็นอาจจะเป็นทางเที่ยวหรือว่า ของสำหรับวันพุธก็ได้นะคะ สำหรับเด็กมี4มี7มี8นี่นะคะมี3ตัวนี่ มี7มี4มี8มา1ตัวแต่ว่าแอดมินก็กากบาทให้คือเลข8นะคะท่านผู้ชมถ้าเกิดมาน้ำกัน3ตัวก็จะมา487เลยนะคะประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม เราก็รอรุ้นกันต่อเนาะนะคะสำหรับแนวทางเนาะนะคะ ท่านผู้ชมที่ชื่นชอบ ก็ตามนะคะท่านผู้ชมเนาะนะคะ ตามนะคะ แนวทางเด่นวิ่งนะคะ ของเซียนใบ เขาแต่เด่นเก่านะคะท่านผู้ชมเขาเด่นเก่าตัวเดียวเนาะเดี๋ยวแอดมินก็จะไปตาม เซียนนะคะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับท่านผู้ชมที่รอเซียนนะคะ ก็ รอก่อนนะคะเนาะเฮากับเบิ่งแนวทางไปนำกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับ งวดวันที่24เนาะนะคะ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ